รีวิวการขึ้นภูผาเปาะ มีเขาทำเป็นบันไดมาให้ สูงมากสูงมาก แต่ ก็ไม่เหนื่อยเท่า ที่บึงกาฬ ขาหมดแรงแล้ว นั่งพักก่อนทุกคน คือแบบเหนื่อยมาก โอเคผมนั่งพักก่อน คลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึง สถานที่เที่ยวแล้วนะผมที่แรกก็คือที่เราจะขึ้นก็คือภูผาเปาะนะครับผมนะก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างบน โอเคนะครับเพื่อนๆพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิว จุดแรกของ ภูผาเปาะนะครับผมนะก็ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะ คือตอนนี้คือแบบว่าด้านหลังของเรามันจะเป็นบรรยากาศของภูเขาไฟฟูจิเมืองเลยแต่ว่า หมอกเยอะมากทุกคนตอนนี้นะ ก็ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเจอกัน ข้างบนนะครับ โอเคเจอกันวิวข้างบนอีกต่อไปนะผมนะ โอเคไป ตอนนี้กำลังขึ้นจุดที่2นะครับผมของภูผาเปาะนะครับผมนะ เจอกันที่จุดที่2ครับผม โอเคนะเพื่อนๆพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ ที่ที่3ของภูผาเปาะนะก็สวยมาก ทุกคนเห็นไหมข้างหลัง ผานางนอนเห็นไหม ก็สุดอ่ะ สวยมาก
พี่ถ่ายด้านหลัง
ดูข้างหลัง
พาเดินให้หน่อยตรงนี้เรา พี่ ทำนี้มาตรงนี้เนี่ย
โอเคตอนนี้ เราเดินขึ้นข้างบนกัน
ทางยางเดินทางยางข้างหลังจะไปอยู่ข้างหลังผู้คอย
ถ้าใครได้ดูคลิปปีที่แล้วของผมนะ ไปขึ้นภูทอกวันที่1เดือนนี้เลย ปีนี้ผม มาภูผาเปาะ วันที่2ซึ่งก็ เดือนมีนา เหมือนกัน โอเค ติดตามให้ดี ปีหน้าผมจะไปไหนทุกคน โคตรสุดอะครับ แต่ก็ร้อนนะ ร้อนเกิน โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นข้างบนต่อเรื่อยๆ ขอถ่ายรูปก่อน โอเคนะเพื่อน ก็รีวิวการขึ้นภูผาเปาะ ครั้งแรก ต้องบอกว่าเหนื่อย เพราะว่า สูง แต่ข้อดีก็คือ มีเขาทำเป็นบันไดมาให้ นี่นะ สูงมาก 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 แต่ ก็ไม่เหนื่อยเท่า ที่บึงกาฬ บึงกาฬเหนื่อยกว่าทุกคน นะ ดูสิ บันได โอ้ เดินต่อไป ขาหมดแรงแล้ว นั่งพักก่อนทุกคน คือแบบเหนื่อยมาก ดูสิ จงขึ้นมา โคตรสุดอ่ะ โหย โอเคผมนั่งพักก่อนนะ เดินต่อนะ เพื่อนๆพี่น้องหลังจากที่ผมนั่งพักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินต่อ ดูทางที่ผมขึ้นมาสิครับ โคตรสูงอ่ะ ผมจะดู ทางที่ขึ้น เดินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูบรรยากาศข้างหลัง เดินขึ้นเรื่อยๆ โคตรเหนื่อยครับ สุดเกิน ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง จุดสูงสุด ของภูผาเปาะแล้วนะ ก็ดู บรรยากาศโดยรวม สูงมาก สวยมากเช่นเดียวกัน นะ สูงมาก สวยมากเช่นเดียวกัน แต่ มาช่วงนี้ ไม่เห็นอะไรนะผมนะ แต่ก็โอเค นี่คือบรรยากาศโดยรวม นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรวม อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างบนภูผาเปาะนะครับ แต่จากโกโปรมันไม่ชัดเท่าไหร่ นะ ก็ประมาณนี้ทุกคน มันมีแต่หมอกควันนะเลยไม่ค่อยเห็นวิว แดดร้อนมากข้างบนนะครับ โอเคสำหรับคลิป ภูผาเปาะก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกัน คลิปหน้า เราจะไปที่ไหนนั้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเค คือคนอินเดียนะ นี่นะ คุณรู้สึกยังไงครับ
สมรรถปเท อัสโปอัตเคอัตโฟ
ก็มาพบคนอินเดียที่นี่นะ
อัตปลัทัต สลักัดพัด ฟาปะพากันค่ะ
ก็คือร้อนมาก
อัตคะ อัตปัตพัดอาตคะเขาอัตเค
เขาบอกว่า ร้อนๆแบบนี้อยากกินแคมปัส
อัตฟัด
<laughs> มันอร่อยดีนะ
นะ อัตคนคัดพัดอัตเพนตีเดกดเฮเฮ
อ๋อแบบ
อัตเพนปัด
มันสเปซสปะร้อน
อัตเดอา
อ๋อ
อัตโฟอัตปัดอัตติปะคะอัตปะโป
อ๋อ
อัตปะเฮ อัตปะเฮ
นี่คือความรู้สึกนะเดี๋ยวผมขึ้นซับให้ <laughs> ก็บรรยากาศโดยรวมนะแล้วก็มาเจอ พี่ชาวคนอินเดียอยู่นี่นะครับแกก็เดินทางไกลมาก
อัตปะปะทะปะเทอัตโฟอัตปะติ
แกคงเข้าใจนะที่เขียน โอเค จบคลิปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมเราจะไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามไปด้วยโอเคไปแล้ว
อัตปะเทนะโท
โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็กำลังลงจากภูผาเปาะนะผมนะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ ป่าหินงาม โอเคใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันคลิปหน้านะผมนะไปแล้วบ๊ายบาย โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ลงมาจาก ภูผาเปาะแล้วนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่าง สถานที่ต่อไปก็รอติดตามในคลิปหน้านะผมนะเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะผมนะสำหรับภูผาเปาะนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคนะครับเพื่อนๆต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราขึ้นภูผาเปาะนะผมนะ คลิปนี้นะผมก็จะพาไปภูหินงามนะผมนะ ไปภูหินงามแล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังบรรยายให้ฟังไม่ได้นะ โอเคผมก็จะให้ดูบรรยากาศเช่นเคยนะ จากภูผาเปาะไปผาหินงาม บรรยากาศจะประมาณไหนนะผมก็ดูไปเรื่อยๆนะ